มึงรู้ไหมก่อนที่ตอนที่เขมรกลับประเทศหมดอะอะไรจะเกิดขึ้นโรงงานเจ๊งเป็นพันๆล้านเพราะไม่มีต่างด้าวทำงานให้ มึงเข้าใจไหม อย่างโง่
กันเลยเขมรบอกคนไทยอย่างโง่อย่าคิดอะไรตื้นๆนะ สิ่งที่แรงงานต่างด้าวเรียกร้องจากรัฐบาลไทยนั้น มันสมควรอยู่แล้ว ไม่ต้องมาว่า คนแรงงานต่างด้าวกินบนเรือนขี้รถบนหลังคา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะวันนี้ก็มาพบกับคุณป้าอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะประเทศไทยนะ จ้างแรงงานต่างด้าวเยอะมากเขมรลาวพม่า ล้นประเทศ หลักๆ3ประเทศเนี่ยอาจจะเกินประเทศละ แต่ละประเทศอ่ะคิดว่าแรงงานต่างด้าวพวกเนี้ยเกินล้านคนนะ เดินไปตรงไหนตลาดไหนก็แล้วแต่นะจะต้องเจอ นะถ้ามีร้านค้าในตลาด50 ล้าน จะเป็นร้านต่างด้าวไปแล้วประมาณ40ที่เหลือเป็นร้านของคนไทย นะคะ ทำเป็นว่าเป็นลูกจ้างมั่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่หรอกค่ะจ้างคนไทยเปิดแผง เป็นนอมินีเข้าใจคำว่านอมินีไหมคะเหมือนมาจ้างคุณป้าเนี่ยเวลาตำรวจลงคุณป้าก็ไปสมอ้างว่าฉันเป็นเจ้าของแผงก็รับเงินเดือนรับค่าจ้างไป ส่วนพวกนี้ก็ทำมาหากิน กอบโกยเงินทองกลับประเทศวันดีคืนดี ก็ออกมาเรียกร้องสิทธิ อย่าว่าเท่าเทียมคนไทยนะคะ เรียกร้องมากกว่าคนไทย ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ บางคนถึงก็บอกว่า ฉันมาทำงานในประเทศไทยฉันซื้อของฉันจ่ายประกันสังคมฉันเสียภาษีฉันจะต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกับคนไทยทุกอย่าง ตรรกะนี้นะเป็นของแรงงานต่างด้าวอีกไม่นาน ประเทศไทยเรา จะไม่เหลือพื้นที่ให้คนไทยได้ยืนแล้วถ้าเป็นแบบนี้ดูอย่าง อีกเลยเขมรคนนี้นะไปดูคลิปมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่า ต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงและอีกเลยตัวนี้นะบอกเลยมีความแค้นลึกซึ้งกับคุณป้ามากเดี๋ยวเรามาคุยกันนะไปดูคลิปมันก่อนดูว่ามันพูดอะไรนะจ๊ะ
กูเรียกร้องจากรัฐบาลให้เขาช่วยเหลือ แล้วก็อนุโลมลดค่าใช้จ่ายให้พี่น้องชาวต่างด้าวทุกประเทศที่เขามาทำงานในประเทศไทย แล้วมีการหาว่าฉันน่ะไปด่าประเทศไทยดูหมิ่นประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเขาเสียหาย ทำไมถึงสมองตื่นกันแบบนี้ ก่อนที่มึงจะมาคอมเมนต์หาว่ากูด่าประเทศไทยอ่ะ อย่าเพิ่งตีโพยตีพายและมาเหมารวมว่าคนต่างด้าวมาอยู่ประเทศไทยแล้ว ไม่สำนึกบุญคุณเนรคุณ กินข้าวบ้านเขาเนรคุณบ้านเขากินบนเรือนขี้บนหลังคาแล้วกูจะบอกอะไรให้มะอีพวกที่คำพูดว่า อยู่ไม่ได้ก็กลับประเทศมึงไปสิมึงรู้ไหมก่อนที่ตอนที่เขมรกลับประเทศหมดอะอะไรจะเกิดขึ้นโรงงานเจ๊งเป็นพันๆล้านเพราะไม่มีต่างด้าวทำงานให้ มึงเข้าใจไหม อย่างโง่
นี่แหละค่ะเปิดข้อเรียกร้อง ของ อาจจะไม่รวม แรงงานต่างด้าวประเทศอื่นนี่คือ ชุดความคิดของอีกะเลยเขมรคนนี้นะคะมันบอกว่ามันเรียกร้องให้รัฐบาลน่ะ ลดค่าใช้จ่ายอนุโลม ให้กับแรงงานต่างด้าวทุกประเทศ ลดค่าใช้จ่ายอะไรคะ ประเทศไทย หรือมึงหรือคนต่างด้าวประเทศไหนก็แล้วแต่ประเทศอังกฤษอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย จะต้องมาอนุโลมค่าใช้จ่ายอะไรมึงมีค่าใช้จ่ายอะไรมึงก็ต้องใช้จ่ายคนไทยเขาก็ไม่ได้เรียกร้องให้รัฐบาลไทยมาอนุโลมค่าใช้จ่ายอะไรให้เขาหรอก ในประเทศไทยเนี่ยทุกคนซื้อผงชูรสราคาเท่ากัน อาจจะถูกบ้างแพงบ้างก็ตามแต่ห้างร้านที่เข้าไปนะแต่ต้นทุนการผลิตที่เขาเสนอไปต่อ กรมทะเบียนการค้าเนี่ยมันราคา เท่ากันไม่ว่าคุณจะเป็นฝรั่งไม่ว่าคุณจะเป็นคนจีนคนญี่ปุ่นหรือคนเกาหลีหรือคนเขมรหรือว่าคนพม่าเราก็ซื้อน้ำปลากระปิทุกอย่างเกลือ ในราคาเท่ากันสบู่ยาสีฟันในราคาเท่ากันจะมาให้อนุโลมอะไร สิ่งที่พวกมึงเรียกร้องอ่ะมึงอย่ามาใช้คำว่าอนุโลมค่าใช้จ่ายมึงต้องการสิทธิเท่าคนไทยเช่น อยาก จะได้30 บาท บอกสิมึงต้องการอย่างนี้แหละ อยากจะรักษาพยาบาลฟรี ใช่ไหมอยากจะได้ เงินเกษียณอยากจะได้เงินคนแก่อยากจะได้เงิน อะไรอ่ะดูแลบุตรบรรดาประชารัฐใช่ไหมอยากได้แบบคนไทยก็บอกมาเถอะ แล้วนางก็มีการบอกว่าคนไทยเนี่ยจะมาว่าเมื่อเรียกร้องแค่นี้จะมาบอกว่าเป็นอะไรนะขี้บนเรือนขี้บนหลงรถบนหลังคาเนรคุณ มันบอกให้เราเนี่ยไปคิดใหม่อย่าใช้สมองตื้นๆให้กตัญญูรู้คุณมันเป็นผู้ใช้แรงงานมันมาเข้าทำงานในประเทศไทยมาขับเคลื่อนประเทศไทยนะคะประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองมันบอกว่าถ้าเกิดไม่มีพวกแรงงานต่างด้าว3ประเทศนี้ ประเทศไทยจะอยู่ยังไงจะเป็นยังไง จะไม่มีคนทำงาน ให้ประเทศไทยขับเคลื่อนไปได้ สติ นะ ต่อข้อความที่มึงบอกว่าถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าวนะ โรงงานจะปิดเป็นพันๆโรง จะเสียหายเป็นพันๆล้านนะเพราะขาดแคลนแรงงาน กูจะบอกอะไรให้มึงรู้ก่อนที่มึงจะมาสำคัญตัวมึงว่ามึงเนี่ยมาทำงานในโรงงาน ถึงมีโรงงาน เพราะว่ามีแรงงานต่างด้าวจึงมีโรงงาน ทำไม มึงถึงต้องเข้ามาทำงานโรงงานในประเทศไทยมึงเคยคิดตรงนี้ไหมทำไมโรงงานไม่ไปตั้งในประเทศของพวกมึงมั่ง ไม่ไปตั้งที่เขมรไม่ไปตั้งที่ลาวไม่ไปตั้งที่ พม่า เพราะอะไร คิดออกไหม ก่อนที่จะมาด่าว่าคนไทยอ่ะโง่สมองตื้นมองตื้นๆเนี่ยมึงเคยคิดย้อนกลับไหมว่า ทำไมโรงงานต่างๆที่มึงเข้ามาทำงานเนี่ยมาแสวงหาโอกาสแสวงหาชีวิตใหม่แสวงหาทรัพยากรต่างๆเพื่อกลับสู่กลับไปแผ่นดินแม่มึงได้หาข้อมูลไหมว่าทำไมโรงงานต่างๆบริษัทต่างๆของต่างชาติเนี่ยถึงได้เข้ามา ตั้งโรงงานในประเทศไทยเพราะอะไร ถ้ามึงรู้นะ บ้านเมืองมึงก็จะเจริญ แต่ถ้ามึงไม่รู้มึงคิดแต่ว่ามึงเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพราะแรงงานชั้นต่ำอย่างพวกมึงประเทศไทยถึงได้เจริญรุ่งเรืองเนี่ย เพราะแรงงานขั้นต่ำอย่างพวกมึงนี่แหละประเทศไทยคืออย่างนี้แหละชีวิตมึงก็จะอยู่แบบเนี้ย มองดูแล้วก็เป็นที่น่าเวทนาแล้วก็เป็นตัวตลกในความโง่งมของมึงมึงยังไม่รู้เลยว่า ทำไมมึงมีแรงงานมึงมีสองมือประเทศมึงส่งออกแรงงานเป็นล้านคนทำไมต้องมาทำให้ประเทศไทยรุ่งเรืองทำไมไม่เอาแรงงานของพวกมึงไปทำให้ประเทศมึงรุ่งเรือง มึงคิดสิคิดก่อนแล้วค่อยมาด่าคนไทยว่าเขาโง่ มึงรู้หรือยังว่าเพราะอะไรกูไม่บอกมึงหรอกว่าเพราะอะไรให้มึงคิดเป็นการบ้านว่าเพราะอะไร มึง ทั้งหลายทั้งล้านหลายล้านคนเนี่ยจึงต้องดิ้นรนเข้ามาทำงานในประเทศไทยฝากเป็นการบ้านให้มึงคิดอีกเลยหัวโปกคิดกูไม่บอกพอบอกแล้วเดี๋ยวมึงหายโง่ จบ ตามนั้นคือจบเราเรียนพี่เดวิดวลีนี่กูชอบมากตอนนั้นคือจบ